วงจรการต่อบริดจ์ไดโอดกับหม้อแปลง หม้อแปลงฝั่งซ้ายมือนะฮะจะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เราเรียกว่าขด primary นะครับแรงดันจะถูกลดลงนะฮะออกทางด้านขวามือจะเรียกว่าขด secondary หม้อแปลงแบบนี้จะเรียกว่าหม้อแปลง center tap หม้อแปลงตัวในคลิปผมจะใช้ตัวแรงดัน สามสิบเจ็ด โวลต์ ศูนย์ สามสิบเจ็ด โวลต์ทำการแปลงแรงดันเป็นไฟ ดี ซี ด้วยบริดจ์ไดโอดต่อสายไฟมาเข้าขา เอ ซี ของตัวบริดจ์ไดโอดตามรูปไฟที่ออกจากบริดจ์ไดโอดจะเป็นขั้วบวกและก็ลบนะครับมาเข้า capa filter ที่อนุกรมกันอยู่ขั้วบวกของบริดจ์ไดโอดต่อมาหา capa ขั้วบวกขั้วลบของบริดจ์ไดโอดต่อมาหา capa ขั้วลบและต่อสายศูนย์โวลต์จากหม้อแปลงมาเข้าตำแหน่งบวกลบของ capa ที่อนุกรมกันอยู่จุดนี้จะเรียกว่า ground ไฟที่แปลงจากบริดจ์ไดโอดจะเป็นไฟบวกลบ ห้าสิบสอง โวลต์ถามว่า ห้าสิบสอง โวลต์มาจากไหนก็มาจากสูตรวงจรบริดจ์เรกทิฟายนะฮะ วี ดี ซี out เท่ากับ V in คูณด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ เนี่ยเป็นค่าคงที่นะฮะแทนค่าในสูตรก็คือ สามสิบเจ็ด โวลต์คูณด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ เท่ากับ ห้าสิบสอง ครับก็คือ ห้าสิบสอง โวลต์บวกลบตามรูปนะฮะจากวงจรนะครับเดี๋ยวจะวัดไฟให้ดูนะฮะ เริ่มต้นที่ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ลดแรงดันลงมานะครับเป็นไฟแบบ Center Tap ไฟจุดนี้ยังเป็นไฟ เอ ซี หรือว่าไฟฟ้ากระแสสลับอยู่นะครับตั้งมิเตอร์ไว้ในย่าน เอ ซี นะฮะอันนี้ผมตั้งไว้อยู่ที่ หกร้อย โวลต์ เอ ซี ใช้สายสีดำสาย common นะครับจับตรงกลางนะฮะ และสายสีแดงนะครับจับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็จะได้ สามสิบเจ็ด โวลต์นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกเส้นหนึ่งก็จะได้ สามสิบเจ็ด โวลต์แรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์แปลงลงมาจากหม้อแปลงก็จะเป็นไฟ สามสิบเจ็ด ศูนย์ สามสิบเจ็ด โวลต์ เอ ซี นะครับนี่คือแผงวงจรภาคจ่ายไฟที่ใช้ไดโอดเรกทิฟายนะครับต่อออกจากหม้อแปลงสามสายการต่อก็เหมือนกับวงจรที่ผมให้ดูนะครับตอนนี้ผมก็นำสายนะครับที่ออกจากหม้อแปลงนะครับมาเสียบเข้าบอร์ดไดโอดบริดจ์เรกทิฟายนะฮะเพื่อที่จะแปลงไฟกระแสสลับเป็นไฟกระแสตรงนะครับตั้งมิเตอร์นะครับมาในย่าน ดี ซี นะครับอ่าตั้งไว้ สองร้อย ดี ซี นะครับ ก็จะเสียบปลั๊ก อืมฮะ เราจะยึดตำแหน่งนี้นะฮะเป็น ground ของวงจรนะครับตอนนี้เป็นไฟ ดี ซี แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวมาวัดไฟกันนะครับ อ่า ปึ๊บ อ่าฝั่งนี้จะเป็นไฟลบนะครับ วัดได้อยู่ที่ลบห้าสิบเอ็ดจุดสองโวลต์นะครับ อ่า แล้วก็เราก็ยึด อ่าสายสีดำไว้ตำแหน่ง ground เหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ ไฟบวกก็ได้ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม นะครับสำหรับไฟที่วัดได้กับไฟที่คำนวณก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับไม่มีผลมากนะฮะห่างกันแค่ ศูนย์จุดหก โวลต์เท่านั้น